จากน้ำท่วมนะครับบนถนนหลายสายในเมืองพัทยา ตอนนี้ถือว่าลดระดับลงนะครับ หลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ลงพื้นที่สำรวจความเสียหายบ้านเรือนราษฎรครับไปติดตามกับคุณนิติเทพกิ่งชาเกาะติดสถานการณ์อยู่ที่นั่นมีรายงานเข้ามาครับ
ตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับในพื้นที่จังหวัดชลบุรีก็ยังมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องทำให้หลายพื้นที่ที่น้ำนั้นเคยแห้งและลดลงไปแล้วก็ยังมีน้ำท่วมขังอยู่นะครับอย่างเช่นที่นี่นะครับชุมชน 5 ธันวาวันนี้เราจะมาคุยกับท่านนายกเมืองพัทยาถึงแนวทางการช่วยเหลือประชาชนสวัสดีครับนายก
สวัสดีครับ
สถานการณ์ณปัจจุบันเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
ก็ถือว่าในถนนหลักในสายทุกสายของเมืองพัทยาตอนนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ใช้ได้ปกตินะครับ ก็ยังเหลือในซอยในย่านชุมชนนะครับ ยกตัวอย่างที่นี่นะครับ ชุมชนซอย 5 ธันวาหรือสุขุมวิทพัทยา 45 เนี่ย ก็จะเป็นที่ลุ่มต่ำแล้วก็น้ำจากเทศบาลข้างเคียงในทิศตะวันออกก็จะไหลเข้ามานะครับ อย่างบ้านของป้าอาลีเนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งหลังซึ่งได้รับผลกระทบจากเมื่อวานนี้นะครับ จะสังเกตว่าส่วนหนึ่งได้ทำเหมือนกับเนินกันน้ำไว้แล้วนะครับ แต่เมื่อวานนี้ปริมาณน้ำค่อนข้างมามากทีเดียวนะครับ วันนี้ทางเมืองพัทยาร่วมกับเจ้าที่พัฒนาสังคมนะครับ ได้ลงภาคสนามนะครับ โดยทางชุมชนพระธันวาเนี่ยก็ได้ลงสำรวจนะครับ อย่างบ้านป้าอาลีจะมีอุปกรณ์อะไรเสียหายบ้าง
ครับ
เรื่องประตูหน้าต่าง เครื่องใช้ไม้สอยที่เกี่ยวกับการดำรงชีพนะครับ ก็จะลงมาสำรวจพร้อมการเก็บภาพถ่ายนะครับแล้วก็
อย่างในช่วงบ่ายของวันนี้ก็มีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็คาดว่าจะตกต่อเนื่องไปถึงเย็นนี้เราเตรียมความพร้อมยังไงบ้างครับ
ครับ ขณะนี้สถานีสูบน้ำทุกแห่งนะครับ ก็มีเจ้าหน้าที่พร้อมแล้วก็ใช้การได้ทั้งหมด รวมถึงเครื่องสูบน้ำเคลื่อนที่ เราก็ดำเนินการในทุกจุดครับ โดยเฉพาะจุดที่เป็นปลายทางสุดท้ายของน้ำก็คือถนนสายชายหาดและปลายท่าเทียบเรือพัทยาใต้นะครับ ก็มีการดำเนินการติดตั้งเครื่องสูบน้ำเคลื่อนที่ไว้ทั้งหมดนะครับ แต่อย่างไรก็ดีครับในจุดนี้นะครับ ถ้าดูจากลมฟ้าอากาศปัจจุบันนะก็คิดว่า น่าจะสามารถควบคุมสถานการณ์ไว้ได้นะครับเพราะดูจากเรดาร์ของทางกรมอุตุก็ดีหรือว่าในการคาดการณ์นะครับพายุ หวาฝอเนี่ยนะครับได้กลายเป็นความกดอากาศต่ำก็คิดว่าน่าจะ ไม่มีผลชุกเหมือนเมื่อวานนี้นะครับแต่อย่างไรก็ดีเราก็ไม่ประมาทนะครับ เจ้าที่เตรียมพร้อม 24 ชั่วโมง วันนี้เป็นการลงพื้นที่เพื่อเก็บข้อมูลความเสียหายนะครับ แล้วก็ดูจุดที่อาจจะเป็นจุดขวางทางน้ำนะครับ ในบางจุดอาจจะต้องมีการรื้อถอนกำแพงนะครับของบ้านเรือนประชาชนบางจุดเพื่อทำให้น้ำไหลผ่านได้ แล้วก็ไม่ส่งผลกระทบต่อบ้านที่อยู่เหนือน้ำนะครับ
และนี่ก็คือคำยืนยันจากผู้ที่ดูแลในเมืองพัทยานะครับเย็นนี้เดี๋ยวเรามาตามดูกันต่อนะครับว่าสภาพอากาศที่มีฝนตกลงมาตลอดทั้งวันเมืองพัทยายังจะคงอยู่รอดและจะมีน้ำท่วมอีกครั้งหรือไม่ครับ